ความเร็วลงเหลือที่ระดับความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เนื่องจากเรากำลังเลี้ยวเข้าสู่ สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ
เข้าโค้งแรงเหมือนกันนะเนี่ย
สถานีรับส่งผู้โดยสารท่าอากาศยานสุวรรณภูมิของการรถไฟแห่งประเทศไทยนั้น ท่านสามารถเดินเชื่อมออกไปยังสถานีอาคารรับส่งผู้โดยสารสนามบินสุวรรณภูมิได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังมีประตูอีกด้านหนึ่งท่านสามารถเชื่อมต่อกับโรงแรมโนโวเทลหรือโรงแรมสุวรรณภูมิได้เลยเช่นกันค่ะ แต่ว่าการทดสอบระบบในวันนี้เราจะให้เพียงท่านผู้โดยสารชมเพียงบริเวณด้านล่างของสถานีรถไฟฟ้าเท่านั้นค่ะ ครั้งนี้นะคะเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารทุกท่านค่ะ นอกจากนี้นะคะ ระหว่างที่ท่านผู้โดยสารทุกท่านก้าวออกจากรถหรือขึ้นลงจากรถกรุณาสังเกตพื้นชานชาลาและก็ตัวรถค่ะ จะมีช่องว่างอยู่ ฉะนั้นโปรดใช้ความระมัดระวังในการก้าวขึ้นรถและลงรถค่ะ
ดูดำปีเลย เห็นปะ
เรากำลังเข้าสู่ตัวอาคารผู้โดยสารรับส่ง ที่สถานีรถไฟฟ้าสุวรรณภูมิค่ะ เรากำลังลดระดับเข้าสู่อุโมงค์ค่ะ ซึ่งด้านซ้ายมือจะเป็นรันเวย์สำหรับของสนามบินสุวรรณภูมิ
เดี๋ยวก็ติดอีกเหลาบ้า
แล้วรถไฟมันวิ่งถึงกี่โมง
ฮะ
ภายในสถานีท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 รางสำหรับการสลับ เข้าและสลับออกของขบวนรถซิตี้ไลน์และเอ็กซ์เพรสไลน์ค่ะ
ดำดินแล้วเว้ย
ลงดินแล้ว
ซึ่งท่านผู้โดยสารสามารถเชื่อมั่นในความปลอดภัยแล้วก็ระบบความปลอดภัยของโครงการระบบรถไฟฟ้า Airport Rail Link ได้อย่างมั่นใจ 100% ค่ะ ทั้งนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยได้ทำการทดสอบระบบเตือนภัยต่างๆ ซึ่งถือได้ว่าเป็นระบบที่สมบูรณ์แบบ 100% และสามารถเชื่อใจในความปลอดภัยได้ ขณะนี้รถไฟกำลังลดระดับเพื่อเข้าสู่อุโมงค์ภายใต้อาคารรับส่งผู้โดยสารสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ อีกสักครู่เราจะจอดที่สถานีปลายทางคือสถานีรถไฟฟ้าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ จะให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านลงถ่ายรูปบริเวณสถานีประมาณ 10 นาที จากนั้นเราจะขึ้นรถไฟขบวนนี้กลับไปยังสถานีรับส่งผู้โดยสารท่าอากาศยานในเมืองหรือสถานีรถไฟฟ้ามักกะสันค่ะ
เข้าประแจ เข้าประแจ ไม่เข้าเหรอ หรือว่าเข้า อย่างเน่าข้างใน
รถไฟใต้ดินแล้ว รู้สึกเหมือนรถไฟใต้ดิน
แล้วก็เปิดประตูลงตรงนี้แล้วก็เดินเล่นไม่ใช่ มีไฟไปเลย